นาราเครปกะเทยเผยภาพแรกหลังจากที่ถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำแถมยังก้มกราบพ่อแม่ญาติพี่น้องทั้งน้ำตา แถมยังลั่นอีกด้วยว่าเหลือแต่ชีวิตต้องสู้ต่อ จากกรณีที่นาราเครปกะเทยหรือนายอนิวัตประทุมถิ่น อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังได้ถูกคุมตัวในเรือนจำจากคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนหลอกลวงร่วมลงทุนขายกล่องสุ่มมีผู้เสียหาย 5 คนมูลค่ากว่า 885,000 บาทในปี 2566 ที่ผ่านมา หลังจากนั้นก็ได้ถูกส่งตัวคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ต่อมาศาลอนุญาตปล่อยตัว คดีฉ้อโกงประชาชนก่อนจะถูกอายัดตัวอีกครั้ง ในคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ทางด้านนาราเครปกะเทยก็ได้ออกมาโพสต์ภาพแรกผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า กลับมาที่เดิมแต่ไม่เหมือนเดิม ไปในที่ที่ไม่เคยไปเจออะไรที่ไม่เคยเจอ ไม่เหลืออะไรที่เคยมี เหลือแต่ชีวิตที่ต้องสู้ต่อ รายละเอียดทั้งหมดนาราจะมาแจ้งให้ฟังในไลฟ์สดนะ 18 นาฬิกาต่อมาเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์คลิปในเรียวเผยให้เห็นโมเมนต์ที่เจ้าตัวสวมกอดพ่อแม่และญาติพี่น้องทางน้ำตา พร้อมกับแคปชั่นบอกว่ากลับบ้านวันแรก หลังจากไปในที่ที่ไม่เคยไป อยู่ในที่ที่ไม่เคยอยู่ กลับมาพร้อมความสู้อีกรอบ ฝากติดตามช่องใหม่นาราด้วยนะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยดีกว่าค่ะ
กล้าไว้ไป กล้าจะกล้าที่ลูกมีอะไรจะกล้าไว้ลูก กล้า เป็นไงบ้าง
จะไปแม่ไม่รู้ ทางก็ไม่บอก
เป็นไงบ้าง
ไหนสบาย
ไหนดูมือสิ
ไม่เป็นไร
ไหนนิ้วไหนเป็นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไฟมันกินนะ ทำไมดำแล้วไม่ขาวเหมือนกันเลย
ดำมาสิ
หน้าดำปีหลีเลย
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันเป็นจำนวนมากค่ะสำหรับนาราเครปกะเทยนั่นเองค่ะที่ได้ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำและเป็นที่เรียบร้อยกลับไปหาครอบครัวที่บ้านนั่นเองค่ะพร้อมกับสวมกอดพ่อแม่และญาติพี่น้องทั้งน้ำตาเลยทีเดียวก็ว่าได้นั่นเองค่ะแถมยังบอกไว้อีกด้วยว่าไม่เหลืออะไรเลยนอกจากชีวิตที่จะต้องสู้ต่อไปนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจกันเยอะมากๆกันเลยทีเดียวค่ะแน่นอนว่าช่วงเวลา 6 โมงเย็นนี้ทางด้านนาราเครปกะเทยเนี่ยก็จะได้ออกมาไลฟ์สดพูดคุยชี้แจงถึงประเด็นต่างๆนานามากมายค่ะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยถูกปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปค่ะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตให้กับผู้ชมได้รับชมและติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ